ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมมิกูสตูดิโอเองนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน วันนี้ก็จะมาเล่นเกม ที่ยอดฮิตช่วงนี้กำลังมาดังนะฮะ Evolve กันเลยนะฮะวันนี้ก็จะไปเล่นกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีเพื่อนมาเล่นด้วยคนหนึ่งครับ
เชิญยัง
ครับผมเดี๋ยวเชิญไปครับผม
เร็วเร็วเร็วด่วนด่วน
นะฮะเซียนนะเซียนละ วันนี้ก็จะมาเล่นเล่นอะไรเร Monster แล้วกันนะฮะ เล่นแบบให้ท่านผู้ชมดูกันเลยทีเดียวเนี่ย มาดูกันวันนี้จะได้เล่นตัวอะไรนะฮะอาจจะเล่นสัก2-3แมตช์นะครับนะ เดี๋ยวดูเชิงก่อน
เล่นกับใคร
แค่คนมีสามแปด
สัตว์อะไรไม่เชื่อใครพี่เบาหรือว่า
เออ มีแต่คนแย่งเล่นมอนเตอร์ได้เล่น
Let's go dude Let's go dude dude ได้แน่นอน
ซัพพอร์ตไม่ได้เล่น
dude นั่นไง
ซัพพอร์ตดี
อีกแล้วเหรอ โอ้โห นี่ก็เชิงนั้นฮะ เมดิกอีกแล้ว โดนตีอีกแล้ว ตัวแรกอีกแล้ว
เอ้า
ดัก
มีห้อง
รอสักครู่นะฮะ สักครู่ใหญ่ๆ ใจล่มๆครับ ก็ได้เชิงว่าได้โปรแกรมใหม่มานะฮะ ซึ่งไม่เคยใช้ว่ากดปุ่มหยุดแม่งอยู่ตรงไหนอะไรยังไงไม่เคยใช้ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตขอ medic เขาก่อน อ้าว เรียบร้อย เอา medic มันเลย
ถามจริงเล่นซัปเปอร์เป็นเหรอ
ไม่เป็นอะ ก็ถ้าไม่ได้ยินเสียง เพื่อนผมก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าไมค์มันน่าจะเบา
เอ้า
ทำไมมันรีใหม่อีกแล้วอ่ะทำไมมันรีใหม่อีกแล้ว
ไม่รู้อะ
เอ้า XP คูณ10ยังอยู่อีกเหรอ
ยังอยู่ยังอยู่
อีกกี่วันเนี่ย ก็ถ้าช่วงนี้มาเล่นก็รีบๆโหลดๆเข้ามาเล่นกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มี XP คูณ10 ตังคูณ10นะฮะ สามารถหาตังหาเวลกันได้ตอนนี้เลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห skin สวยมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ perk บวกเลือดแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เราเน้นฮิวครับ โอ้โห ทำไมยศเราโหดจังเลยวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะโหดที่สุดในห้องเลยสองคน
ตันแล้วไง ตันแล้วอย่าไปกลัว แพ้แน่นอน
ต้องเล่นให้สมกับยศหน่อย
ถ้าผมไอก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะ ก็ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะฮะ ก็ถ้าอยากเล่นก็สามารถ แอดมาได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งชื่อไว้ให้ข้างล่างให้ฮะ แล้วก็ทิ้งชื่อการีนาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ฮะ ถ้าเล่นเก่งหรือเล่นกากยังไงก็ต้อง ดูเชิงไว้ฮะ ถ้าเล่นกากก็ต้องขออภัยไปด้วยนะฮะ
สกายฟอร์สโกแล
วันนี้เราจะมาเจอโกเลแอดปะทะเราฮันเตอร์
เย ฮันเตอร์ เมนซ่าแล้วก็อะไร
ไอแท็ปเปอร์นี่มันตั้งชื่อยังไงของมันวะเนี่ย
Emmett, how's your demon core working?
เชปเปอร์
แท็ปเปอร์มันตั้งชื่อสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะ
Wow, working great. Also, missiles all hooked up?
เอาจริงครับ เอาจริงครับ สู้เขาสู้เขา
Super aggressive, yeah.
ไอ้ยะมีเปลี่ยนสีด้วย ดีนะเราเปลี่ยนสีมาเหมือนกัน
Okay, Emmett? I am fine. You don't feel weird or anything? No. I'm fully charged and ready to heal my teammates. Yeah, dual cores work great. I am a genius.
ครับ ไปลุยกันเลยครับ let's go dude ไปเลย บุกเลย ยาวๆไป ก็เดี๋ยวจะอธิบายการเล่นคร่าวๆนะฮะ ก็ W A S D นะฮะ เดินเหมือนเล่นPoint Blank เลยฮะ
Survey satellite, are you there?
ก็เวลาจะใช้ของก็เลื่อนเมาส์เหมือนกันนะฮะ เลื่อนเมาส์เล่นเหมือน Point Blank เลยฮะ ประมาณนั้นเลยครับ แค่มี skill ไว้ใช้ฮะ จ้า ก็ถ้ามีเสียงคนอื่นเข้ามาก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า คือว่าไม่มีไม่รู้ไง เพิ่งทดลองใช้ดูอะว่าไอ้โปรแกรมนี้มันเป็นยังไงนะฮะ เสือมาเล่นแทน เดี๋ยวมานะครับแป๊บหนึ่งครับ
เร็วๆนะ
ฮะมาแล้วครับ โอ้ย อ้าวเพื่อนกูตายอีกแล้ว เออ ฮิวเบิร์ส เอ้ยเดี๋ยว ช่วยหน่อยเร็ว Thank you เอาคืนเมื่อกี้ไปทำธุระมา มีทรายน้ำร่องครับบินไปแล้ว ตามอย่างปากซอย ตามมาเลยตามมาเลยไล่อยู่ไล่อยู่ ก่อนหน้านี้ไม่ต้องถามว่าทำไมผมเล่นกากนะฮะผมไม่ได้เล่นนะฮะมีคนมาแย่งเล่นนะฮะเพราะว่าผมเดินไปทำธุระแป๊บหนึ่ง โอ้โห ฮิวเบิร์สครับผมโอ้โห มาเด้งเลือดกันต่อ ยิงโดนเปล่า
หึ
ยิงโดนไหมเมื่อกี้
ไม่โดน
ให้ไวให้ไวก่อน stage 3ให้ไวด่วนๆเลย โอ้โหไปอย่างไว ก็ถ้าใครอยากให้เล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไปข้างล่างให้ได้นะเดี๋ยวจะเล่นให้ครับเล่นให้ดูนะ เดี๋ยวผมขอปาที่ฮิวก่อน ฮิวเบิร์ส โอ้โห ฮิวเบิร์สอีกทีหนึ่ง ฮิวต่อครับมันตีเราฮิวครับไม่ต้องทำอะไรครับมีหน้าที่ฮิวอย่างเดียวก็ฮิวไป โอ้โหแต่จะตายแล้ว ฮิวก่อน โอ้โห สู้เขาสู้เขาจะตายแล้วจะตายแล้ว ยูเบอร์ส เลือกตายแล้ว ขอก่อนก็ได้ เดี๋ยวตายเอานะ โอ้โห support รู้หน้าที่วิ่งหนีไปไกลสักไกล สู้เขายิงมาเลยยิงมาเลย เดี๋ยวเหลืออีก30 วิ35 วิอ่ะเดี๋ยวลงไปหา หนีก่อนก็ได้นะวิ่งเลยยิ่งดีวิ่งเลยสับเลยเดี๋ยวนี้เลยสับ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  อีก9อีก10 วิ10 วิเอออ้าว จบไปเป็นอาทิตย์เรียบร้อย นะได้ตังค์เยอะมาก500 กว่าบาท ต่อเลยไหมต่อเลยไหม
ต่อต่อต่อ
ก็สักสองตาแล้วกันนะฮะวันนี้ เล่นอะไรวะเนี่ยเล่น
เอาเบดิกขึ้นหน้าเลย
ทำไมอ่ะ
จะเป็นมอนเตอร์ จะเป็นมอนเตอร์
ไม่ให้ ขอ monster ตาหนึ่งแล้วจะไม่แย่งละ อะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้มันจะเป๊ะนะทำไมไม่ได้เป็นมอนเตอร์
เออก็ว่างั้นอะ เล่น Trapper ไม่เป็นอะ ซื้อไอ้ตัวนกมาเล่นดีไหมเนี่ย เดี๋ยวซื้อตัวนกมาเล่นแล้วกันลองดูว่าจะเป็นยังไง กดซื้อมาแล้วเรียบร้อย
ตอนเจอมันจะเจ็บมาก
โอ้โหน้ำตาจะไหล
ไม่รู้ มอนเตอร์เล่นขาเคนเป็นยังไงเอลเดอร์
ก็ใช่ เดี๋ยวซื้อตัวใหม่มาละเดี๋ยวมาลองดูกัน
ตัวนี้ดีนะ ทุกคนเห็นมอนเตอร์
เดี๋ยวเราจะซื้อตัวนกมาเล่นเดี๋ยวมาลองดูกันเก็บเวลไปในตัว คาดผิดไปแล้วโอ้โหเพิ่งเล่นด้วยนะไม่ใช่อะไร เพิ่งเคยเล่นหรือเปล่าเนี่ย monster เนี่ย
เคยเล่นอยู่แล้ว
ฮะเดี๋ยวมาลอง Trapper นะฮะทำการซื้อสดๆร้อนๆมาเลยตังค์ละ10,000
ดูแล้วน่าจะใส่มาสี่ skill เลย
น่าจะใช่ ก็ถ้าใครอยากให้เล่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ให้ได้นะครับ ก็ถ้าพูดติดขัดก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าเมื่อกี้จะไอแต่ไม่ไอ เข้าใจนะฮะ ก็ถ้าใครมีเพื่อนๆก็ฝากกดแชร์ด้วยนะฮะฝากบอกด้วยนะฮะฝากต่อไปเรื่อยๆนะฮะกดแชร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะอัพละทุกๆเกือบทุกๆวันแล้วแหละแต่ว่าต้องดูเวลาการลงด้วยแหละเพราะว่าถ้าลงนานก็ช้าหน่อย ก็ตอนนี้นะฮะก็ฝากให้เพื่อนทำ highlight intro สวยๆให้อันนึงแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ถ้ามาแล้วก็จะให้ดูฮะเอาให้ดูกันเลย
Wow, Cynozoom Instapet.
Neotenic stimulator.
Oh, yeah, I know what it's called. We just called them Instapets as kind of a joke.
Good job. You from there?
Nah, I was with Catalog for about 2 years. Flying after you guys leave, start poking on wildlife.
Walking?
Well, studying, classifying, you get it.
เดี๋ยวไป ลองดูกันนะฮะว่า Trapper ตัวนี้จะทำอะไรได้บ้าง
Oh, yeah. Okay.
So, the bird, I get. Your rifle doesn't look ballistic, though.
พร้อมไหมพนม
Okay.
พร้อมแล้ว
Okay.
พร้อมนะเดี๋ยวขอ test ก่อน skill ไม่เคยเล่นเว้ย
skill สี่รัวๆ
skill 3อ่ะปล่อยนกอ่ะปล่อยนกเล่น
เอา skill สามรัว
ไปเลยนกตูไป บินไป
Know what it looks like? Good. Go.
ตามนกไปเลย
ยังไม่เจอเลย
ไม่เจออะรอยเท้าหายไปเร็วมาก
วันนี้เจอแน่นอน
ไปบินไปต่อเลย
นี่อร่อยเท้า เขาทำไปแล้ว
นกไปไหนแล้ววะ นกพักเหนื่อยแล้วเอามาละ ไป บินไปต่อเลย
มีคนดิสเน็ต
เดี๋ยวลองปืน เดี๋ยวขอลองปืนก่อน
มันไปทะเลแล้ว
ปืนอะไรวะเนี่ย
Little advantage for everyone.
ไป let's go นั่นไงแดงมาละ แดงขึ้นมาละ เจอไหมเจอไหม โอ้โห มันกินเยอะยังวะ stage สอง
เร็วมาก
stage สองเลยแล้วมั้งเนี่ย
Okay, back to normal.
ไปเลยไอ้นกเพื่อนยาก
เนี่ยเสียงอยู่แถวเนี้ย
ไล่เลย นั่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แกอยู่ข้างหน้ามันเลยแกอยู่ข้างหน้ามันเลย
มันเป็นร่างแยก
นั่นน่ะ เห็นไหมเห็นไหม
ไปนกไปนก
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว เมื่อกี้เห็นน่ะ อยู่ในพุ่มไม้อะแล้วก็นั่นไงเจอละ
กลางโดม
นี่อยู่ข้างหน้าเลยนี่ นั่นไงเจอละเจอละเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออไปเลยบุกเลยบุกเลย โอ้โห ตอนนี้เล่นดีๆก็เล่นได้นี่หว่า ดักหน้าให้หน่อย ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยตัวปลอมไม่ได้กินฉันหรอก เจอไหม อ้าว
เร็วมากมันไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อึดใจไว้เพื่อน เอ้ย ถอยไอ้ห่า โอ้เพื่อนตาย รอแป๊บหนึ่ง เรากำลังไปช่วยนายอยู่
Healing field's ready.
โอ้โห
กลางโดมไม่ได้อะ
That's enough of that.
เออเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน
กลางนั่นแหละ
โอ้โห medic ไอ้หัวดอยทำอะไรตรงนี้ กลางกันแล้วใช่ปะ อ้าวล่วงกันเหรอ ไปเลยนกเพื่อนยาก เอาโดมหมดแล้วเหรอ
ไม่มีใครเข้ามาโดมเลย
เอาไปช่วย medic อยู่
เมดิกนี่ท่วมทีมเหลือเกิน
ไม่น่าจะไปช่วยเลย ไม่น่าไปช่วยมันเลย โอ้ เสียเวลามาก ไปไหนแล้วล่ะ ไล่ยิงตูดมันอยู่ นกชื่ออะไรวะชื่อโกวี่ โอ้โหปืนแม่งยิงรัวมาก อะไรนก
แท็ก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 
เจอแล้วสองตัวมีตัว
ปล่อยนกครับปล่อยนกปล่อยนก
มาเลยเพื่อนยาก เห็นอยู่เหมือนว่าจะเดินอ้อมไปแล้วไปดักหน้าไป
Dome ready.
เจอแล้วเจอแล้ว
เยี่ยมเลยกลางโดมได้ไหม เยี่ยม
Dome.
ไปเลยโกวี่
เข้ามาด่วน
เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปรอสักครู่วิ่งล่อตีไปก่อน เดี๋ยวจะถึงละ
ๆอุ้ย
โอเค โอ้โหซูเปอร์โนวา
มันเอา support ไปง่ายไง
ปล่อยนกช่วยจิกได้ไหมเนี่ย
Hunter down.
รอแป๊บหนึ่งกำลังจะไปช่วยเพื่อนไอ้เหี้ย
Dome coming down.
ไปเลยนกฆ่า เดี๋ยววิ่งไล่ให้แป๊บหนึ่ง
Healing field is online.
ไปเลยเจ้านก ไปไหนแล้วล่ะ
ไล่ยิงอยู่
สู้เขา มันอ้อมด้วย
อ้อมอ้อมมันอ้อม ไปในถ้ำ
เดี๋ยวตามไล่ตูดให้
ไม่ถ้ำก็ทะเลอะ
เดี๋ยวไล่ไปทางเนี่ย
Acceleration!
Let's go dude อ้าว
Healing field charged.
มันอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
เข้าถ้ำไปแล้ว
เขาทำอีกแล้ว เดินไปเดินมาไปเฮ้ยไปนกบินไปเลย
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
บอกให้ตามไปดิ บอกคนอื่นด้วยนี่วิ่งไล่แต่ Trapper เนี่ย
Come on now.
ตาม support ไปเลยครับ support เจอแล้วครับ
Dome ready.
อยู่ทางนู้นจริงๆด้วยว่าเลย อ้าว ตายไหมน่ะ
เกือบตาย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงทนไว้โอ้โหไม่น่าจะทัน ไปเลยโต๊ะ
โอ้ย
Hunter down.
Monster อยู่นี่ monster ไปแล้ว
ฉันก็มาแล้วให้ช่วยไหม
monster ไปนู่นแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ทันไปหามันเลย เจอแล้วอยู่ข้างหน้าเองไม่ไกลเลย
Healing field is recharged. Okay,
ไปเลย
normal.
ไปเลยโกรวี่นกชื่ออะไรวะโอชิบหายละ
The monster has evolved. Oh man, that does not sound good.
หาให้หน่อย โกรวี่เร็วๆนี่ไงเจอแล้ว
The relay is
โทษทีนะ
Get in range.
ไอ้ดอย แก๊สหมดวะ อะไรเจ้านก ซัดเข้าไป ซัดรัวๆครับ
รอมอนมาทางนี้รอมอน
Healing field all charged up.
มันเอา medic อยู่ต้องบอก medic ให้ล่อไป
Hunter return to the dropship.
โอ้ส้นตีนละไหนทางไหน
อยากจะเป็น medic ได้นะคนอื่นเขาออกหมดแล้ว
เฮือก
Hunter down.
ไม่ยอมหรอก เอ้ยยิงผิดโทษทีอย่าอยู่นิ่งๆไว้อย่านะ ช่วยหน่อยดิ
Hunter return to the dropship.
ขอบใจ ไปแล้ววิ่งหนีก่อน
Asking us to come kill the monster.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย
Relay shield activated.
ช่วยทีนะนก1 นาทีกว่าๆเลยเหรอ
โอ้ยช่วยด้วย
ยังไม่ตายเหรอวะเนี่ย
Hunter down.
ล้มแล้ว
อันนั้นเป็นแป๊บนึงไปซ่อนก่อน
Hunter return to the dropship.
คือเหลืออยู่คนเดียวได้ไม่ใช่อะไร ไปเลย
Dome ready.
โดมเสร็จแล้วด้วยสิ ทันไหม20 วิเนี่ย
เปลี่ยนเป็น support ได้นะ support เอ๊ะไม่ใช่เปลี่ยนเป็น medic ได้
เล่นตอนนี้แหละ โอ้โห
The relay is under attack.
แพ้นะ
เอาละไม่มีทาง
Relay shield activated.
ถ่วงเวลาให้ได้อยู่ แต่ได้ไม่นานนะ
คนฝั่งนู้นก็ไปไม่ทัน
โดนไหมตรงนี้ ออกมานี่
Monster down.
ออกมา อยู่นี่
The relay.
มันเอาแล้ว อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง ถอยไปไกลๆ วันนี้ฮันเตอร์สู้ตาย
Hunter return to the dropship.
ไหนแล้ววะเนี่ย มันต้องเล่นชั้นก่อนคนแรกปะเนี่ย เอาเลยเจ้านก เฮือกอีกแล้ว
Down.
โซยเข้าไปโซยเข้าไป
Hunter return to the
โซยโซยโซย เฮือกตาย
Hunter return to the dropship.
เรียบร้อย ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ก็ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าชอบมากๆกด sub นะฮะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม